คือปิดเครื่อง ถ้าพี่น้องมา เบิ่งหัวหน้าจับปลาได้อบัดนี้ <laughs> เห็นบ่พี่น้องเพิ่น สูบปลาสาบ้านสวนนะครับมื้อนี้ น้ำบ่ทันบกพี่น้องอ้าวก็เป็นแห้งๆ
ผมมาแบ่ง
หอยได้บ่นี่
ได้
โอ้ขี้ตมหลายพี่น้องพุ่น สูบปลาสาบ้านสวนพี่น้อง ท่านบอกแล้วครับ ทีมงาน ทางนี้เพิ่นกำลังงมหอย สาที่เราเรียเคยพามาถ่ายแล้วพี่น้อง ตรงลงสีครับ มาฟังนี่แม่กำลังเฮ็ด น่าจะเป็นแตงคือเก่านะครับ เชอรี่บ่มีแต่อ้าย
เขาเจ็บไปแล้ว
เหรอ คือบ่มีการปิ้งปลา <laughs> สิมากินข้าวแล้วเข้าไปเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งย่างปลาข้างในนะพี่น้อง
ลูกค้ามาถามสิ อ๋อยังยังบ่ฮู้กัน
โอ้น้ำมันทันแห้งดีเนาะ
ว่าประเทศมันเป็นเทคแดงเนาะ
พู้นน่ะพี่น้อง
อืม ใบเซตอยู่นำพี่อ้อมเด้ นี่สั่น
หืม ปลายังอ่ะ
เอเบอร์โทรลูกค้าต้องใส่โดยเก่าๆหนึ่งเก่าอีหยังนี่แหละ อืมเป็นอยู่ร้านเขาของเทิงนี่
ลึกพอสมควรนะครับ มันกำลังเก็บหอยอยู่
นี่ครับพี่
ดังไฟจีปลาพี่น้อง หนังไฟกีป่า กลางทงนะครับ โอ้มาทางนี้ สานี่กุ้งหลายหลายพี่น้องนี่แต่ว่าบ่ได้เก็บนะครับนะ ลอยเต็มอยู่ครับนะ เออตรงนี้บ่ได้ลงเด้อพี่น้อง อ้ายเพิ่นลงครับ กุ้งหลายแห้งครับนะ กุ้งฝอยเฮานี่นะครับนี่ ขึ้นมาน้ำน้ำ เต็มเลยครับ
โตสูงแล้ววะ
อืม
เหลือแต่หัวนี่สูงสุดเลยหัวมันต้องตายเลย
ปลาคอใหญ่บาดนี่พี่น้องพุ่นน่ะ
เนี่ย
ย่างอดหอย
ยัน
เอ้าปลาเค็งยังคือดำปื้อๆซั่น
อ่ะเขาเอิ้นจี้ปลา
มันจักไปเชียงใหม่
อืม พี่พี่น้องแล้วมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อบาด
สร้างว่า สร้างถาม เนาะ
จีหอยจีหอย
เฮ้ยบ่หอยเลย
เงียบหนา
นั่นเห็นหอยอยู่
ริมหน้าพี่น้องริมหน้าเล่น
ยังบ่
พี่น้องน้ำกิน
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ว่า
ต้มผักนะครับเนี่ย
ก็ว่ากระจายก็แต่ว่าจะอาจจะอยู่แต่บ่มีส่วนแหมแต่
แจ่วปลาร้า
เมื่อกูมันสกปรกแหม
เออ
อ่า
หญิงซ่อนอยู่ไสหญิง
นี่ที่ไหนเนาะจะได้กินเนาะมัน
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องบัด
อยากอยู่เด้ นั่งบิดไปบิดมาอู้อยากอยู่เด้อยาก
เออ
เอ้ยปลาเขา
โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้องพุ่นนะ
ปลาคอหนึ่ง
เฮ้ย ปิดหน้าคนแน่ไม่ใช่ไหม
<laughs>
เซ็นเซอร์ด้วยนะ
อืม ปลาคอใหญ่อีกตัวหนึงนะครับ
มีภาษา
ของชอบ
นี่ของชอบ
ของชอบเลยพี่น้อง เอามามา
สูงแห้งไว้แต่ปลาคออยู่ขึ้น
ถ้าได้กินปลาบ่เนาะ
ผมมันไม่เลย
โอ้ลงมา
หาท่านได้สอน
มันฮ้อน มันหมดน้ำมันไม่หมองอยู่มันก็สิลงมาหาน้ำแล้ว
ปล่อยหลังลงอยู่
ท่านไหนกิน
มันเอาหลังลงเนี่ยเอาหางลงเนี่ย
เขาเคยมากินเขา
ตอนหลุด ตัวขึ้นมาก่อน เห็นตะข้าง เมื่อกี้ ก็ดินลงมาดูกดลงหัวทีเนาะ
ไว้เดี๋ยวไปเจออยู่อยู่หน้าผมนั่นผม เหี้ย ลม
ที่เราเตี้ยนั่นเหรอ
นี่ห่วยนะ ขาลุย แต่ว่ามีเครื่องนอกเลย
กุ้งลายได้ให้กุ้ง
แต่ว่ามีเครื่องช็อตนี่ไม่ได้หรอก
เอาปลายังไปปากพี่เปียก ว่าสิให้กินเป็น
เปลี่ยนเลย
ปลาเฮียกลางไรเนี่ยบัดนี้สิไปย่างไปนั่น
เสียเลย หมด
คันบ่ลาบมันก็กินบ่ได้เด้คันผู้เฮ็ดบ่เป็น
ไปเรือหมด
มัดขึ้นใช่ไหมถ้าโดดขึ้นหรอ
อืม
บรรยากาศมีสองคนนะมีผู้หนึ่งนั่นผู้ใหญ่
อันนี้อันนี้ท่านร่องบ่
ท่านล่อง
มือหาเลย
นั่นก็ร่องเป็ดร่องเป็ดใช่ไหม
กินข้าวได้พี่น้อง
แซ่บปาก ปากแตก
อะไร เขาว่าโอ้ยเจนอันอัน
นี่จะ
เจแล้วคือว่าบ่ว่าฝารถต่อปีว่าเนาะ ว่า
บอก
ผู้ใด
อ่ะ
ผู้ใด
ผู้ใดกันหมู่หมู่ส่วนที่ที่ไอ้ไปเกี่ยวให้อยู่บ้านนั่น เขาบอกตัวเขาบอกเงียบอ่ะ
เราเตรียม
เออเขาบอก
ไม่วัน
ป้าเตยไหมฟังฟังฟังทางข้องกัน ลักษณะกันแถวหานี่เจ้าของง่ายไหม
นี่นั่ง
เออ บวช
เออพี่น้องมัน กำลังได้ที่ครับ ปลาช่อนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ หอยกำลังสุกพี่น้อง
สุก เรือสุก
ส้มตำมากก่อนปลาตั้งสุกเลยพี่น้อง
โอ้ย
อืมหอยเชอรี่ลอง กินแบบบ้านๆหน้าๆไปเลย หัวหน้าพากิน
จะไม่อีก
โอ้ยพี่น้องเต็มกระปิ๊บเลยมา จะหอยล้วนๆนะ สุปตันแห้งได้พี่น้องแต่ว่าสิวานก่อนครับ
ว่าอุปกรณ์ยูทูบเบอร์
ปลายังไม่สุกเด้อพี่น้อง
สิได้กินย่ำใด เบิ่งวานบานนี้สิได้จักตัวพี่น้องเอ้ย
ที่เป็นกระเทย สูงสูง มันคนบันแกหน้าเกินแม่นบ่
แม่
แม่นบ่ คนบันแกหน้าเลยผมมันคุ้นเด้อ จักจำชื่อบ่ได้
หญิงเท่
คนบันแกหน้าเลยนั่น
โอ้ ต้นตาลต้นตาลเลยพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ฮะ
นั่งขาลง
โอ้ยเดี๋ยว
ปลายัง
ฮะ
ที่ศพสิ
ตาเขียว
อย่างให้รถ
ตา
<laughs>
น้องน้อง
บ่สินอกไหม นอกเส้นทาง
อืมเก็บให้มัน
น้อง เอาอันกระซ้ามันนี่มาใส่ชุดนี่
อืม ปลาพี่น้องแต่ปลาตะเพียนอย่างเดียว
โอ้โอ้ตัวนั้น
เอาตัวเล็กออกก่อนไง
ตัวนี้ก่อนก่อน
ให้มันตายก่อนนะ
อย่าตกลงตมเด้อมันมีสุดเปลี่ยนแล้วเด้อนี่ <laughs> ตายแห่งบ่ดี
ไม่ได้ไปตึกแท้ตั้งหางนี่ไม่รู้ว่าพ่อไม่ต้องตก
ทุกคนหาตัวดำ เอาขึ้นมาโลด ตามมาเลย
โอ้ ได้ปลานิ่นอยู่เด้อเด้อนะ ปลานิ่นก็มีนะพี่น้อง
นะ นะ
ตัวใหญ่เลยครับ
โอ้ปลาเนี่ยปลาปลานี่เนี่ยปลาธรรมชาติเอง
ตัวไหนหลอดกับปล่อยตัวไหนบ่หลอดกับปิ้ง เฮ้อเฮ้อ
ปลานี่ไง
ปลาคอ พอเลยปลาดุกไปแล้ว
ปลานี่มีตัวมีอยู่ตัวนึง
มาแล้วพี่น้องทำเบิ่งกันนะครับ
อย่างกันนี่ เดี๋ยวมันอย่างเขา
เอ้ย หนัก
แล้วพวกมีพวกมีแต่ปลาเข็งมา
เออปวดใจกันหมด อาจจะไปเอาน้ำมา
งั้นเพิ่มแต่ปลาเข็งตัวตัวเท่าเท่าฝ่ามือนี่ก็ไม่ได้ไหม
อืม
ยังหรอก นี่ นี่รักดีแท้
โอ้พี่น้อง
เอาเนี่ยนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเสร็จอีกก่อน
ปลาเลี้ยงดิ
ว่าเอาไป
พูดเลยป่ะ
ไปหอยไปห้ามันไหม
ไปไปสุดแล้ว
ผมไปเอา
ย่อๆติดด้วยกัน
มันมีน้ำมัดเด้พี่ตัว
ย่อย่อ
สินอกน้ำอยู่บนนี่
เอา
<laughs> รอบที่แล้วตายบักหลาย
เนี่ยต่อให้อีก น้องไปแต่เฮ็ดตอนมันตายก่อน
เออ
ถ้ามันเจ็บมัน
เดี๋ยวตัวน้อยปล่อยได้ไปหน่อยเอาตัวใหญ่ ไม่เฮ็ดกิน
เฮ็ดจังได๋
รอบที่แล้วตัวใหญ่เนาะตายหมดเลย เลยเหลือตัวน้อย
ติดเครื่องเนาะ
ได้ไป บอกเรื่องบอกหน่อย
นอกเปิดประคอนอยู่ในดู
หรือว่าภาษา
เตือนมา
ภาษาถามหานี่ด้วยวัน คนจะใส่เงี้ยบอกเลย มันจะยกให้ตลอดเลย ไปผู้ใดเย็นบุ
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ใส่หมดเลยนะ
เลยบอก
อันนี้เป็นการอ้วนกับ ตะเพียนโลดได้อย่าง
ไปป่ะ
ว่าอันไหนที่ว่าจะไปให้ผู้จัดการ
อัดไปละลายเลยเพื่อนได้แบ่งกันเอา
อืม
อืมก็ไปด้วย ตายว่าเป็นยังไง ไม่ต้องนองน้ำตาเลย
ถุงบ่มีกันถุงขยะเท่านั้นล่ะ
ครับ ที่ที่หลังรถเรือไปเยอะ
อันกระโปรงหลังมันแม่
อยู่ไปในรถน้ำมันนะ
เตรียมแกงกันยี่สิบบาทมันเท่ยงกัน
โอ้ย
เท่ไป
ข้าวเต็มรถแล้ว
เกี่ยวกับคนของคน
วันนี้พี่อ้นมาเล่นด้วยนะจ๊ะ
ตามมันเลย ดูออกไป มันมัน
จบแล้วเดี๋ยวมึงดู
อืม แต่แล้วถามผู้แค่สัมผัสเนาะ มันมันเสียอย่างเดียวว่าดิ มาเอามาหวันอยู่อยู่ไฟบ้าน หมาทุกอย่างมาหลับนอน มันทำอย่าง มา
น่านตายแล้วตัวหนึ่ง
ทำไมเนี่ย
อืมแต่ว่า
น็อกแล้วนะ
เนี่ย
น็อกแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยวจองมันไปเลยผมบาขี่บาอยู่
เริ่มแล้วมันดึงขึ้นไปเริ่ม
เพื่อน
เพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อน
อืมเพื่อน ก็ไปไม่มีเกียก ทำไรไป
มันก้อยไป
นี่สิ รู้ว่า
ไม่กลัวเลย
มึงไว้ล่ำ ล่ำบอกนั่นแหละ
ส่วนส่วนส่วนลากเขาทิ้งเลยเนาะ
ยิงนั่นเลย เขาจะลงนี่เลย
ไปแล้วเรื่องหาสองแถวเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวเสียเสียสูตรกันเลยเสียสูตรด้วยนะ
มีกู้พวกแบบ
อุ้ย
เขียนใบเบิกว่า
เอาจะบาทดูพี่ สามหมื่นเนาะ เสียรถเกียวเลยเนี่ย ถ้ารถเกียวเปลี่ยนกันคูณได้
หลับใน
ทำได้
อ้าวกันแต่ตอนนี้ขึ้น มันจะปากัน หนวดจะรออยู่กันแต่แล้ว นี่เป็นจะยังลุกไป
อันนี้พ่อละไปไปลง
ไปไม่ได้ตาย ไปเลย
ปล่อยลงรถมันตายกับมันนั่นเลย
ตายแล้ว
ลองโตขึ้นมาเนี่ยอ่ะ
ตัวมันตายกันแล้ว
คลิปนี้เบิ่งยาวๆแล้วเด้อพี่น้อง
บ่บ่เป็นหยัง อันนี้มันอยู่ออกมาสักรอบเบิดแล้วนะ
อืม เฮ็ดปลาแดกพอแล้ว
ปล่อยเสีย
มันปันเนาะ ดันก็เอียด
ไปหาหมดแดงจะได้กินง่ายกว่าหมู
คือเอามัน
ผมไปเอาอยู่หม่องผมนอนในมดแดง
โอ้ยมันจะสูงเลย
เทน้ำแข็งใส่เล่นป่ะ
ไปรวดอัดไปรวด
แต่เมื่อต้นยูคาเลย
ตัดเลย
เอออยู่ข้างเลย โอ้น้อง
แข็งเลย
ไป